อันนี้คือรถเข็นชั้นวางเครื่องมือนะทุกคนลองดูโดยรอบนะ ตัวเนี้ยสวยเลย เวลาเราหยิบจับใช้งานเนี่ยใช้งานได้ง่ายน็อตที่ใช้ประกอบเนี่ยก็เป็นตัวใหญ่ แล้วรุ่นนี้เขามี pegboard มาให้ เราสามารถที่จะแขวนเครื่องมือหรือวางประแจเนี่ยได้ง่ายนะ ตัวบล็อกเนี่ยก็ใช้ขาแขวนเนี่ยวางได้เลย ส่วนตัวสว่านเนี่ยเขาก็จะมีห่วงแขวนแบบนี้มาให้ คือมันแขวนง่ายหยิบใช้ง่าย แล้วเราสามารถที่จะออกแบบการวางเนี่ยตามที่เราชอบได้เลย เพราะก็ให้ทั้งขาแขวนแล้วก็ห่วงแบบเนี้ยเพิ่มมาตามชุดเซ็ตแบบนี้เลยให้มาครบเลยนะ และชั้นของเขาแต่ละชั้นเนี่ยวัดขึ้นมาเนี่ยความกว้างระหว่างชั้นตรงเนี้ย30 เซนติเมตรคือเราสามารถที่จะไปวางพวกพัดลมหรือว่าเครื่องเชื่อมอะไรตรงเนี้ยมันวางได้ แล้วเวลาเราใช้งานก็ไม่ต้องหยิบออกมานะ เราใช้กับตัวตรงนี้ไปเลย มีมือจับตรงนี้มาให้นะ เราสามารถที่จะเข็นเดินหน้าถอยหลัง หรือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้ เพราะเขามีล้อคู่หน้ามาให้เนี่ยแบบที่เลี้ยวได้ แล้วเวลาเราหยุดเนี่ยเราก็สามารถปรับเบรกได้เพื่อป้องกันรถไหลนะ วันที่ผมสั่งมาราคามัน 800 เกือบ 900 นะ แต่วันนี้เขาจัดโปรราคาเริ่มต้นน่ะน่าจะไม่ถึง 500 ยังไงลองกดเข้าไปเช็คราคาโปรโมชั่นที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับ